วัดเขาบางพระขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมพิธีมหามงคล ยกช่อฟ้าอุโบสถวัดเขาบางพระ ทำบุญไหว้พระปิดทองพระอรหันต์แปดทิศ รับแจกผ้ายัน เจ้าพ่อเขาใหญ่ จากท่านเจ้าคุณธงชัย พระครูปลัด อังกูร โชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธียกช่อฟ้า อุโบสถวัดเขาบางพระในวันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขาบางพระ โดยในพิธีจะเปิดโอกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญไหว้พระ ปิดทองพระอรหันต์แปดทิศ ที่อยู่ภายในวัดเป็นการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและครอบครัว พระครูปลัด อังกูร โชตโก เจ้าอาวาสวัดเขาบางพระยังกล่าวต่ออีกว่า อุโบสถของวัดเขาบางพระได้ทำการบูรณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยใช้ปัจจัยที่ญาติโยมมาบริจาคกว่า เจ็ด ล้านบาท ในการจัดบูรณะ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที จะมีพิธีบวงสรวงเทวดาอารักษ์ ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ท่านเจ้าวัดพร้อมด้วยท่านที่มีพระคุณต่างๆ รวมถึงบุรพาจารย์ วัดเขาบางพระในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที จะมีพิธียกช่อฟ้าขึ้นสู่อุโบสถ วัดเขาบางพระ โดยมีท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคุณธงชัย เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธี คุณแม่ชวีวรรณคำพา นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกันจัดพิธีในครั้งนี้ ซึ่งนอกจากนี้หลังจากพิธีกรรมต่างๆแล้ว จะมีการแจกผ้ายัน เจ้าพ่อเขาใหญ่ จึงขอเรียนเชิญ ทุกท่านเข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ สำหรับอุโบสถวัดเขาบางพระได้ก่อสร้างเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ผ่านการบูรณะมาทั้งสิ้น สาม ครั้ง โดยครั้งแรกบูรณะในปี พศสองพันห้าร้อยห้า บูรณะครั้งที่สอง ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และบูรณะครั้งที่สาม เริ่มบูรณะอุโบสถในวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงจะมีพิธียกช่อฟ้าอุโบสถวัดเขาบางพระในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดบุรีและใกล้เคียงทุกคนทุกท่าน ร่วมงานมหากุศลอันยิ่งใหญ่ยกช่อฟ้าอุโบสถวัดเขาบางพระที่ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนจะมีกำหนดการคือ พิธีบวงสรวง เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาพระศาสนาท่านเจ้าวัดพร้อมด้วยท่านผู้มีพระคุณต่างๆรวมถึงบุรพาจารย์วัดเขาบางพระ ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาที และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบเก้านาทีพิธียกช่อฟ้าขึ้นสู่อุโบสถวัดเขาบางพระประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์อันนี้ท่านเจ้าคุณสมเด็จอันนี้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จมหารัชมงคลมุนีธงชัยธรรมทโชประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยท่านธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีประธานในพิธี พร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนและคุณแม่ฉวีวรรณคำพานายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ที่ร่วมด้วยช่วยกันให้จัดงานนี้ขึ้นในครั้งนี้ขอเจริญพรเรียนเชิญทุกคนทุกท่านมาร่วมงาน และในงานหลังจากเสร็จที่มีแจกผ้ายัน เจ้าพ่อเขาใหญ่ ในการครั้งนี้ด้วย
News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน